อ๋อ ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมโดนยายแก่ตีหัว อ๋อ ที่นี่มันที่ไหน อะไรเนี่ย สมุด อันนี้ห้อง Green Key เหรอ ไม่มีอะไรอะ ผมโดนยายแก่ที่ไหนตีหัวก็ไม่รู้ฮะทุกคน สลบ สลบ สลบมาตื่นอีกทีที่นี่ ยายแก่ อ๋อ มึนหัวไปหมดเลย มึนหัวไปหมดเลย มีสมุดตรงนี้ด้วย เออ เปิดลิ้นชัก เปิดตรงนี้ ก็ไม่เจออะไร ทิ้งสมุดแม่ง ตรงนี้มีลิ้นชักอีกอันหนึ่งฮะ เปิดดิ ปิด เฮ้ย Green Key Green Key นี่ เอาจริงผมเคยเล่นแล้วทุกคน ผมตอแหล ผมเล่นไปเมื่อกี้แต่คลิปมันเสียนะ ไม่ใช่คลิปมันเสียหรอก เกมมันบั๊ก Green Key น่าจะเปิดตรงนี้ ใช่ เปิดตรงนี้แหละ ฟึบ ห้องนี้มีไห ไห ไหแล้วไหอีก เฮ้ย crowbar ว่ะ Crowbar อยู่ห้องนี้เหรอ โอเค ผมต้องไปเปิดเพื่อตามหาสิ่งที่เรียกว่า hammer รู้จัก hammer ไหมทุกคน อุ๊ย ป้าก็น่าจะรู้จักนะ ไม่เจอ Crowbar ได้ใช้รอบเดียวเนี่ย รู้สึกเล่นทั้งเกมมาจะใช้แค่รอบเดียว ฮึบ ไม่เจอ ป้า ไอชิดเค โดนป้าดักกินปะเนี่ย เจอไหม ไม่เจอ เฮ้ย ไม่เจอได้ไงอะ ป้า ป้า เออ เหี้ย โดนจุ๊บเลย เออ โอ้ย เสียไปหนึ่งน้ำ เป็นยังไงล่ะครับ น่าจะข้างบนนี้มีอะไร ฟุบ มีพอดีเลย ฟุบ hammer hammer จริงด้วยวะ ฟุบ hammer รู้สึกว่าจะมีไหนะทุกคน ไห ไหให้ทุบอยู่นะ ไหอยู่ไหนบ้างวะ จำไม่ได้ละ ห้อง green key ฮะทุกคน green key จำได้อยู่ว่ามีอยู่ เปาะ ไม่มีอะไร มีไหมแถวนี้มีไหม มีแต่ยายอะ ไม่น่ามีใช่ไหม ไม่ยายเดินช้าจังอะ อย่าเดินกลับหลังมานะ อู้ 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 moonwalk อุ้ย ตรงนี้มีไห เปาะ แตกหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ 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 หัวเราะอะไร หัวเราะอะไรยาย ยายไม่ได้อ้ำผมหรอก บอกตรง ไม่ได้อ้ำ ไม่ได้แดก อะไรอะ เมื่อกี้อะไรวะ Golden Key เหรอ Golden Key อ๋อ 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 ห้องตรงนู้น ห้องตรงนู้นฮะ Golden Key Golden Key นี่ไง มีไห เออ ตรงนี้ก็มี ชิ้นส่วนอยู่ตรงนี้ฮะ ไม่มีอะไรเลยอะแถวนี้ มีไห ไปเองอีกหนึ่งที ห้องข้างล่างเปิดได้ ห้องนี้อะ นี่มันห้องขังนี่หว่า ไปเอง แตกหนึ่ง แตกสอง สวยพี่สวย แตกหนึ่ง แตกสองไปดี แตกอีกหนึ่ง อุ๊ย Silver Key นั่นไง ว่าแล้ว สีเงินเงินอย่างนี้ จะเป็นอะไรไปได้ นอกจาก Silver Key เอาไปเปิดตรงไหนวะ จำไม่ได้วะ ตรงนี้มีทางหนีทีไล่อยู่ อุ๊ย ชิด ไม่ทัน ฝีเท้าเรากับฝีเท้ายายมันอยู่คนละระดับ เพราะเราวิ่งเร็วกว่า แหม แต่อันนี้โหมด easy ฮะทุกคน ถ้าเป็นโหมด medium รู้สึกว่าจะมีหมาด้วยนะ แงะ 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 อุ๊ย เข้ามา เห็ดฮะทุกคน อันนี้ประตูอีกอันนึง เปิดไว้ก่อน อันนี้ประตู ปุ๊บ อ๋อ ทางออกจากตรงนี้เลย แล้วไงอ่ะ อ๋อ ตรงนี้มี อ๋อ ตรงนี้มีหีบ หีบ คอบรา ฟุบ อะไรวะ สมุดเหรอ อ๋อ ศิลาจารึก เฮ้ย ออกไปที่สมุดเกะกะ ศิลาจารึกเนี่ย อยู่ไหนกันบ้างวะ จำไม่ได้อะ แต่ที่รู้มันเอาไว้มาใส่ตรงนี้ฮะทุกคน ตอนต้นเกมเราก็มองเห็นอยู่ ฟึบ ปิ๊งหนึ่งจุด เสียงตอนวางนี่มันไม่เหมือนหินเลยนะ มันเหมือนสลามอะดังแจ๊ะ เฮ้ย ไอผ้าม่านข้างที่อยู่ข้างๆผมมันก็ดังกึดการ์ดกึดการ์ดนะ เพราะมันมีพัดลมนะ โอเค มานี่ดิ ชุบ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  Survivor Zigzag Zigzag ปุ๊บ อ้าว เฮ้ย หายไปแล้ว อยู่ตรงนี้อันนึง โอเค อยู่ตรงนี้อันนึง หนึ่ง สอง แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนวะ กูจะสิภาษาอะไรเมื่อกี้ เฮ้ยได้ติด อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะจำไม่ได้ ลืม เล่นเองลืมเอง เอาเข้าไป ถ้าผมขึ้นไปอีกทีนี่ผมเจอยายแน่เลย วางดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นอันที่เท่าไหร่ไม่รู้ ปุ๊บปุ๊บขึ้นไปข้างบนดีกว่า ยายค่อนข้างเดินช้านะ ไม่น่าจะเป็นไร ศิลาจารึกรู้สึกว่าจะมีในลิ้นชักตรงนู้น อีกอันหนึ่งอุ้ยยาย เปาะนี่ไงยาย นี่ตรงนี้ฮะ แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนอะสาม อีกอันนึงรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะ อีกอันนึง ฮะ ไม่มี นี่ไงอะตืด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 อย่าบอกนะว่าปุ๊บปุ๊บก็มันก็ไม่หายนี่หว่าแล้วศิลาจารึกอีกชิ้นหนึ่งกูหายไปไหน ถามจริง มันหายไปไหนฮะ หรือว่าเกมมึงบั๊กอีกแล้วยายแก่โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูฮะทุกคน ถ้าเกมบั๊กดิกูเล่นใหม่นะ ถามจริง นี่กูต้องเล่นใหม่ใช่ไหม ถามจริง กูคงไม่ต้องเล่นใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวก็รู้ฮะ แปะลงไป โอเคนะทุกคน ผมก็ได้เล่นใหม่ ด้วยการ speedrun นะทุกคน ผมบอกเลย ผมเล่นมาถึงตอนเนี้ย ผมใช้เวลาประมาณ 2 นาที ผมลองจับเวลาดูละ โอเค ผมก็รู้แล้วว่าเกมหานี่มันบั๊ก เพราะถ้าเราเก็บของเร็วเกินไป มันก็จะของหายนะ แต่ถ้าของอยู่ในมือเราเนี่ย เวลาเราตายแล้วของจะไม่หาย เรียกว่าดีเลยนะ ของจะได้ไม่ต้องตกนะ ตรงนี้อันนึง แล้วก็ตรงในห้องนั้นอันนึง จำได้ละ จำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนี้ได้ละ ถ้าผมเดินไปใน โอเค กูว่าแล้วว่ากูต้องเจอ ให้มันเดินวนในแถวนี้แหละทุกคน ตรงนี้มีสมุดศิลาจารึกที่ผมไม่รู้นะว่าผมจะได้อะไร น่าจะเลสคีย์ไหม กูจะได้ออกจากบ้านหลังแรกของยายสักที ยายมีบ้านตั้ง4หลังอ่ะ คิดดูดิ 4 EP นะทุกคน 4 ตอน จะรอดไหมเนี่ย โหยาย ยายดูวิธีลงบันไดอย่างที่ถูกต้อง โดดเลย เอายาย ยายกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง วีวี มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่เจอยายนะ เจอยายนี่สวยเลยนะทุกคน ฟึบฟึบโอเคไม่เจอ แต่ลงไปอาจจะเจอ หรือเปล่าไม่เจอ นึกว่าบ้านยายนี่ทำมาจากไม้ทั้งหลัง ถ้าผมทำไฟหลุดมือนี่จะเป็นไง ไม่ดิ แล้วดูแต่ละห้องยายดิ กำแพงแบบพูดอยู่ห้องนี้ แต่คนที่อยู่ข้างๆห้องได้ยินนะทุกคน <laughs> แบบกูพูดอยู่ตรงนี้นะ แต่คนที่นั่งนอนอยู่ข้างห้องกู เฮ้ย มึงจะพูดอะไรนักหนาวะ รำคาญ โอเค อีกอันนึงอยู่ไหนนะ อยู่ในนี้ โห อยู่ในนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดนะทุกคนคิดไง ผมพอรู้แล้วทุกคนว่าของอย่างเช่นแบบไอเทมอ่ะ มันจะอยู่ที่เดิม แต่กุญแจเนี่ย มันจะไม่อยู่ที่เดิมนะทุกคน กุญแจมันจะสลับที่ไปเรื่อยๆ แต่ไอเทมจะยังอยู่ที่เดิมตลอดเวลา อย่างเช่น ค้อนอ่ะ ผมเจอตรงบนนั้น มันก็ยังอยู่ตรงบนนั้นอยู่เหมือนเดิมฮะ อย่างเช่น crowbar ที่ผมไปเจอในห้องตรงนั้น มันก็ยังวางอยู่ที่เดิม องศาเดิม จุดจุดเดิม แบบแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปอ่ะ ยกเว้นกุญแจนะ ผมเจอ silver key ไม่เหมือนเดิม silver key นี้ผมเจออยู่ไหน ผมก็ยังจำไม่ได้ แต่ green key ผมไปเจอตรงนู้นอะ ตรงไกลๆหน่อย red key สวยงาม ขอเลยแล้วกัน ได้เวลา โกย ปกติถ้าเล่นโหมด medium เนี่ยจะมีหมาที่นอนเฝ้าตรงนี้ไว้ ถ้าเราเดินไปใกล้หมานะทุกคน หมามันจะเห่า แล้วคุณยายก็จะวิ่งมาหาเรา ไปละ ไปละ ไม่อยู่ละ ชุยชุยยายใจเย็นครับ ผมยังหนุ่ม ผมยังอยากเอาไปหาเมีย เอาเฮ้ยยายหาย Red key ไปกันเถอะ โว้ว ลาก่อน ยาย เอาจบแล้ว โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมอัดนานมากเลยโคตรเหนื่อยเลยครับ โอเคทุกคน บ๊ายบาย นั่นแหละทุกคน ทุกคนรู้ว่าผมจะพูดอะไร เฮ้ย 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 ยายมันออกมา อู้ มองหาใครอะยาย แต่คงไม่ใช่ผมหรอกมั้ง กลับไปได้ละ เอ้ย